คือเราเปิด
ถึงนี่ประมาณ7 โมงกว่าจะมาถึงนี่นะครับ พอดีไปหาตะเก่งโดนตำรวจกักตัว นี่มาแล้วฮะสำนักข่าวเวิร์กพอยต์นะครับ เจ้าของร้านที่อยู่ด้านในอ่ะ บอกตัวซะ นะเดี๋ยวบะหมี่คุณจะหมด หมูแล้วก็ไม่มา หายไปเลยครับผมสวัสดีพี่น้องด้วยนะฮะวันนี้กินฟรีครับพี่น้องจ๋านะให้ทุกท่านไปรีวิวรสชาติคลิปนะครับ ต่อใส่ผ้านะครับสะอาด ถูกหลักอนามัยนะครับ กินแล้วเอาเป็นว่าอร่อยแล้วกันครับพูดง่ายๆก็คือน้ำซุปนี่สุดยอดนะฮะกลมกล่อมเมื่อกี้ผม หมูดงหมูแดงนะฮะทำเองหมดนะครับหมูหมด ก็เป็นน้องนะครับที่มารับบะหมี่นะครับได้เข้าปรุงใหม่นะครับ
ดีครับ
วันนี้ร้านบะหมี่เป็นไงครับวันนี้
โอเคครับวันนี้คือเราเลี้ยงฟรีเป็นวันเปิดร้านด้วยนะฮะวันแรกอยู่ที่อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายก
วันนี้ฟรีกี่ชามครับกี่ชาม
หลังเซเว่น 500 ชามครับวันนี้
ครับ
ฟรี500 ชามนะครับแล้ว
แล้วร้านจะเปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
เปิดตั้งแต่9 โมงเช้าถึงทุ่มหนึ่งทุ่มครึ่งนะฮะ
แล้วมาตรการเราวันนี้ทำไงบ้างครับ
เปิดทุกวัน วันนี้ก็คือว่า เราเลี้ยงด้วยเนื่องจากปลดล็อกไงโควิดใช่ไหมฮะเราก็ช่วยกันนะครับ ใครอยู่ที่บ้านก็มาทานฟรีวันนี้500 ชามเลยนะฮะ
มาแจก500 ชามนะครับนะแต่ตอนนี้แจกไปแล้ว400กว่าชามพอยังไม่ถึงเพิ่งแจกตอนนี้น่าจะไปสัก ถือว่า ไม่ได้ฉลองนะแต่ว่าถือว่า
แล้วบะหมี่เกี๊ยวช่าช่าอร่อยไหมลูก รสชาติเป็นไง รสชาติเป็นไงครับ อร่อยไหมครับ บะหมี่ซุปหัวแมว
นั้นหรือเปล่านะครับเพราะว่าเส้นเสียอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเมื่อก่อนนี้เขาไม่ได้เป็นแบบนี้เพียงแต่ว่าเขาขายก๋วยเตี๋ยวนี่แหละแล้ว
เราก็กินกันเลยไหม
พี่เป็นไหมอ่ะ พี่เป็นเปล่า กินดิ
ล้างมือหน่อยฮะ